กลายเป็นประเด็นฮ้อนประเด็นฮิตข้ามปีอีกแล้วจ้า หลัง countdown ที่ผ่านมาอยู่ในลาวพี่น้องคะ เมื่อคนลาวฮู้ว่าภาพที่ฉายบนประตูไซนะคะพี่น้องคะ บ่แม่นฝีมือของคนลาว แต่เป็นฝีมือของคนไทยที่เพิ่นได้ไปบินปล่อยโดรนแสดงในงาน countdown เป็นของคนไทยนะคะ ไม่ใช่ของคนลาว คนลาวก็ตกสะเพิกทันทีเลยนะคะ บุคคลที่เพิ่นบ่มักคนไทยนั่นเองนะคะพี่น้องคะ ก็มีการถกเถียงกันว่ามันไม่จริง มันบ่แม่นนะคะ แม่นฮับบ่ได้ มันบ่แม่นฝีมือของคนไทยนี่ มันเป็นฝีมือของคนลาว สุดท้ายแล้วนะคะพี่น้อง งงปานไก่ตาแตก สุดท้ายก็กลายเป็นไก่ตาฟางนะคะพี่น้อง แล้วก็ล้างด้วยแอลกอฮอล์ กลับเป็นว่าตาสว่างขึ้นทันทีนะคะ เมื่อหลักฐานชัดเจนว่านี่คือฝีมือของคนไทยนะคะพี่น้องคะ ที่ได้ไปทำการโชว์ บินโชว์ แล้วก็แสดงให้เห็นพอนะพี่น้องในวันปีใหม่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งความคิดเห็นและก็ไปฟังคลิปคลิปนี้นำกันนะคะ ว่าคนไทยทำจริงหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้า ทุกท่านคะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนี้นำกันนะคะว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ชาวเน็ตทางลาวจะได้เลิกทะเลาะกัน แล้วก็เลิกดราม่าว่าให้คนไทยและกะคนลาวที่เพิ่นชื่นชอบคนไทยนั่นเองจ้า
คมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ กับนักกีฬาหนูน้อยเจ้าเวหาไทย PBS ที่ยกทีมงานชุดใหญ่กว่า 30 ชีวิต พร้อมโดรนแปรอักษรจำนวน 600 ลำนะครับ ข้ามฝั่งโขง เพื่อเตรียมที่จะบินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2025 ที่ สปป.ลาว โดยทั้งหมดนะครับ เดินทางถึงนครหลวงเวียงจันทน์ และก็ได้ทำการบินทดสอบ พร้อมกับบินโชว์วันแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยทำการบินสองที่นะครับ คือที่ประตูชัยนครหลวงเวียงจันทน์จำนวน 200 ลำ และก็ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์อีกจำนวน 200 ลำนะครับ เริ่มรูปแรกครับ นี่ประตูมิตินะครับ พาผู้ชมเนี่ยไปอีกมิติหนึ่งนะครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ไทยเนี่ยนะครับ ต่อด้วยธงชาติ สปป.ลาว และก็มีสัญลักษณ์ท่องเที่ยวลาวที่เป็นรูปช้างนี่นะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีรูปของเครื่องดนตรีแคน แล้วก็สัญลักษณ์อาเซียน
โอ้โห
แล้วก็โชคดีปีใหม่ที่เป็นภาษาลาวนะครับ ซึ่งการบินครั้งนี้เป็นการเชิญชวนของรัฐบาล สปป.ลาวนะครับ โดยผ่านผู้ดูแลชาวไทย ท่ามกลางผู้ชมและก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ
ໂຫ ເປັນສິ່ງທີ່ຮູ້ສຶກປະທັບໃຈແທນຄົນໄทมากๆ นะคะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้ให้โอกาสนะคะ ไปบินนะคะ โชว์ให้ บ่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ครึกครื้นมาก และกะหลายๆ คนนะคะ เฮาจะเห็นว่ายูทูบเบอร์ลาวเพิ่นได้อัพคลิปลงค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ทางฝั่งลาวเนาะ ว่านี่คือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ แพรวาก็คิดว่า ขออนุญาตนะคะพี่น้องคะ แพรวาก็คิดว่าเป็นฝีมือของคนลาวเฮาแท้ๆ พี่น้องคะ สรุปแล้วเป็นฝีมือของคนไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้องที่เพิ่นได้มีการไปบินโชว์ แล้วก็ไปแสดงให้ว่าในลาวก็เป็นปีที่ครึกครื้นนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ครึกครื้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือแบบต้องชมเชยนะคะ นายกของเฮาเนาะ ที่เพิ่นแบบว่า โอ้โห อุตส่าห์แบบได้เพิ่มไอเดียนะคะ ให้การแบบว่าปีใหม่ของลาวเป็นการครึกครื้นนะคะ ถึงจะมีปรากฏการณ์ดราม่าขึ้นเนาะพี่น้อง ปรากฏการณ์ใหม่นะคะ ที่เกิดขึ้นในลาว และก็มีเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นว่า โห ตอนแรกก็คิดว่าเป็นฝีมือของคนลาวนะคะ ที่ใดแท้เป็นฝีมือของคนไทยบ่ซั้นนี่นะคะ บ่แม่นนะคะพี่น้องเนาะ กะบ่อยากให้จะเป็นกระแสดราม่าพี่น้อง เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าก็สิมีคนลาวหลายๆ คนบอกว่าอันนี้คือคนไทยเพิ่นมาบินให้นะคะพี่น้อง บ่แม่นคนลาวเฮ็ดเด้อ อันนี้คือของคนไทยว่ะ แล้วก็มาบอกว่าคนลาวเฮาก็บ่ควรจะภาคภูมิใจหลาย เพราะว่าบ่แม่นฝีมือของคนลาวเองแท้ๆ อันนี้ก็เป็นคือคนไทยเฮ็ดให้ พี่น้องคะ ถึงจะเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เนาะ ก็อยากให้เฮาฮู้ว่า อย่างน้อยก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นที่แบบว่าในรูปแบบใหม่ พี่น้องคะ ทันสมัยขึ้นกว่าเก่า เพื่อที่จะได้มี เขาเรียกว่าอิหยังกันนะพี่น้องคะ สีสันในการที่จะเป็นปีใหม่เนาะ เพื่อจะเพิ่มเติมในสิ่งใหม่ๆ ปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเฮาเห็น เขาเรียกว่าอิหยังพี่น้องคะ ออร์แกนิกเนาะ บ่แม่นออร์แกนิกพี่น้องคะ เขาเอิ้นว่า นั่นนะคะพี่น้องเนาะ ถึงเฮาจะเห็นรูปแบบในแบบต่างๆ เนาะ ที่แบบว่า อย่างเช่นนะคะ แบบว่าโปรดิวเซอร์ที่แบบว่าเพิ่นนำมาขยายภาพให้เฮาเห็นนะคะ หรือว่าเขาเรียกอิหยังพี่น้องคะ แบ็กกราวด์ ภาพหลังที่แบบว่าเฮาได้เห็นเป็นแบบอย่างเนาะว่า นี่คือไทยเขาเป็นคนทำให้นะในปีนี้ ถ้าว่าคนลาวเฮาเพิ่นที่มีแบบว่าความรู้นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีพี่น้องคะ เกี่ยวกับการแบบว่าคิดค้นพัฒนาแบบนี้นะ เฮาก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนนะคะพี่น้อง ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเฮ็ดได้คือกันพี่น้อง ก็ถือว่าสิ่งแบบนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นในลาวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ก็บ่อยากให้มีกระแสดราม่าเนาะ แต่ว่าหลายๆ คน คนลาวนะคะ ก็รู้สึกชื่นชอบและก็ประทับใจในเหตุการณ์นี้พี่น้องคะ ก็เลยก็ขอบคุณคนไทยนะคะ ที่เพิ่นได้ไปเฮ็ดให้ ประเทศลาวมีสีสันนะคะ แปลกใหม่ในการที่เป็นปี countdown ปี 2024 ต้อนรับปี 2025 พี่น้องคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ หลายๆ คน คนลาวก็รู้สึกแบบ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นตา ประทับใจหลายนะคะพี่น้อง ถึงเราจะได้ออร์แกนิกจากความทันสมัยนะคะพี่น้องคะ จากทางฝั่งไทยที่เพิ่นไปออร์แกไนซ์นะคะพี่น้องนะ บ่แม่นออร์แกนิกพี่น้องค่ะ ออร์แกไนซ์ที่ <laughs> ออร์แกนิกคือผักแล้วเนาะ <laughs> ออร์แกไนซ์ที่แบบว่า แพรวาเว้าผิดหรือว่าถูก น่าจะถูก <laughs> ที่แบบว่าเฮาได้แบบว่าไปแบบเฮ็ดให้การท่องเที่ยวในลาว หรือว่าปีใหม่เนี่ยเป็นสีสันแล้วก็ครึกครื้นนะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ นะคะเนาะ และก็สิมีคนลาวหลายๆ คนก็รู้สึกแบบว่า โอ้ ประทับใจและแฮงหลายนะคะ ถึงจะเป็นฝีมือของคนไทยก็แล้วแต่ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอย่างน้อยที่ลาวก็ยังได้มีความแปลกใหม่นะคะพี่น้องคะ มีสีสันในการที่จะ countdown ตื่นเต้นตื่นตานะคะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้คนลาวหลายๆ คนรู้สึกประทับใจ เพราะว่าตัวอย่างเนาะที่แพรวาได้ไปเห็นนะคะทุกคน เพิ่นก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหิมะเนาะที่มีโปรยโปรยโปรยลงมานะคะพี่น้องค่ะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว สรุปแล้วนะคะ ปรากฏการณ์ปีใหม่ 2025 นี้ ส่งท้ายปีเก่า 2024 ต้อนรับปีใหม่ 2025 สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ภาคภูมิใจนะคะ บางคนก็อาจจะดราม่า แต่บางคนก็รู้สึกแบบประทับใจที่คนไทยให้โอกาสดีๆ แล้วก็มา อิหยังก็พี่น้อง นำเสนอภาพที่สวยงามให้แก่คนลาวได้รับชมรับเบิ่งพี่น้องคะ ในปีใหม่ 2025 นี้เนาะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะคะ รับชมรับฟังเรื่องราวนี้แล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ